โรงเรียนบ้านห้วยทับมอญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หมู่ หนึ่ง ตำบลห้วยทับมอญ อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนปัจจุบัน สองร้อยหกสิบห้า คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเก้า คน มีนายมานะชัย วงศ์ธนสุภรณ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน พื้นที่ของโรงเรียนประกอบไปด้วยอาคารเรียนจำนวน สี่ หลัง อาคารประกอบ หก หลัง ได้แก่ หอประชุม หนึ่ง หลัง โรงอาหาร หนึ่ง หลัง ห้องสมุด สอง หลัง ห้องพยาบาล และห้องภาษาอังกฤษ และประกอบไปด้วยบ้านพักครูจำนวน สี่ หลัง โดยโรงเรียนมีทางเข้าออก สอง ทาง ตามแผนผังโรงเรียนดังนี้ โรงเรียนได้จัดประชุมหารือทั้งผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อขอความคิดเห็นในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบแซนด์บ็อกซ์ โดยจัดประชุมครู ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ขอความเห็นชอบจากสาธารณสุขอำเภอเขาชะเมา โดยมีมติจากการประชุมพบว่า ผู้ปกครองร้อยละ แปดสิบหกจุดสี่สอง และคณะกรรมการร้อยละ ร้อย มีความประสงค์ให้เปิดเรียน ข้อมูลดังกล่าวได้นำเสนอต่อต้นสังกัด และขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดระยองต่อไป โรงเรียนบ้านห้วยทับมอญ ผ่านการประเมินความพร้อมผ่านไทยสต็อปโควิดพลัส และโรงเรียนจัดให้มีสถานที่แยกกักตัวอย่างชัดเจน และแยกออกจากอาคารเรียน มีแผนเผชิญเหตุเพื่อดูแลรักษาเบื้องต้น กรณีที่มีนักเรียน ครู ที่มีการติดเชื้อ โดยมีการร่วมมือกับโรงพยาบาลเขาชะเมาเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนควบคุมการเดินทางระหว่างบ้านและโรงเรียนอย่างเข้มข้น โดยมีการให้คำแนะนำผู้ปกครอง นักเรียน ในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสในพื้นที่ต่างๆ และลดความเสี่ยงตลอดการเดินทาง โรงเรียนจัดพื้นที่คัดกรอง สอง ชั้น คือ พื้นที่คัดกรองก่อนเข้าสู่บริเวณโรงเรียน และพื้นที่คัดกรองก่อนเข้าสู่อาคารเรียน โดยไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปในบริเวณอาคารเรียนโดยเด็ดขาด โรงเรียนมีการประเมินความพร้อมและปรับปรุงพื้นที่ก่อนเปิดภาคเรียนเป็นระยะ ครูและบุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียนจำนวน สิบเก้า คน ได้รับการฉีดวัคซีนครบทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีนักเรียนที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปจำนวน ยี่สิบสอง คน ได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบสอง คนคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังแผนภูมิแสดงการฉีดวัคซีนของครู และแผนภูมิแสดงการฉีดวัคซีนของนักเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมีแนวทางในการทำกิจกรรมในรูปแบบ Small Bubble โดยหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมข้ามกลุ่ม และมีการรวมตัวกันจำนวนมาก หากนักเรียนครูหรือบุคลากรมีอาการผิดปกติ เช่น มีอาการไข้ ไอ จาม หรือมีความเสี่ยง โรงเรียนจะดำเนินการประสานกับโรงพยาบาลเขาชะเมาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา เพื่อดำเนินการคัดกรองอย่างเหมาะสม ตามแผนเผชิญเหตุต่อไป การดำเนินการของโรงเรียนระหว่างภาคการศึกษามีการดำเนินการดังนี้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยในระยะแรก งดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล โดยให้ใบงานกลับไปทำที่บ้าน ส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ให้มาเรียนที่โรงเรียนในวันคี่ และชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ให้มาเรียนในโรงเรียนในวันคู่ โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด และจัดทำความสะอาดโรงเรียนในพื้นที่ต่างๆ ทุกผิวสัมผัสในเวลาเช้า กลางวัน และเย็น ในระยะที่สอง โรงเรียนจัดให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนในรูปแบบ on-site เต็มรูปแบบ โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด และมีแผนเผชิญเหตุเพื่อรับมือในการปฏิบัติตามสถานการณ์ที่ฉุกเฉิน จัดให้มีการประเมินความเสี่ยง โดยให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเมินตนเองผ่านไทยเซฟไทยอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนดำเนินการตรวจคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับนักเรียนและบุคลากรทุกคนในวันแรกของการเปิดเรียน และสุ่มตรวจ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสัปดาห์ โรงเรียนปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัย หก มาตรการหลัก และ หก มาตรการเสริมอย่างเคร่งครัด นักเรียนและครูต้องเขียนไทม์ไลน์ของตนเองอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนปฏิบัติตามแนวทาง เจ็ด มาตรการอย่างเคร่งครัด ดังนี้ มีการประเมินความพร้อมผ่านไทย Stop โควิด พลัส ทำกิจกรรมในรูปแบบของ Small Bubble ไม่ทำกิจกรรมข้ามกลุ่ม จัดให้นักเรียนเว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เมตรขึ้นไป และมีจำนวนนักเรียนไม่เกิน ยี่สิบห้า คนต่อห้องเรียน การบริหารอาหารกลางวัน ครูและบุคลากรมีมาตรการให้นักเรียนรับประทานอาหารกลางวัน โดยกำหนดช่วงเวลารับประทานอาหารกลางวัน ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที และชั้นประถมศึกษาปีที่หก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที เพื่อลดความแออัดและหลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณต่างๆ โรงเรียนมีการจัดบรรยากาศในอาคารเรียนให้ระบายอากาศได้ดี และทำความสะอาดจุดสัมผัสต่างๆ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อหลังจากนักเรียนเรียนเสร็จ มีการจัดน้ำดื่มที่มีคุณภาพ และไม่ให้นักเรียนใช้แก้วร่วมกัน โดยมีถังขยะที่มีฝาปิดเพื่อทิ้งขยะทั่วไป และจัดให้มีถังขยะสีแดงเพื่อทิ้งขยะติดเชื้อประจำอาคารเรียน มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน กรณีที่มีนักเรียนหรือบุคลากรติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุอย่างเคร่งครัด และร่วมมือกับโรงพยาบาลเขาชะเมาเฉลิมพระเกียรติ ควบคุมการเดินทางของนักเรียน และขอความร่วมมือในการหลีกเลี่ยงการไปบริเวณที่มีความแออัดและพื้นที่เสี่ยงเพื่อลดการติดเชื้อ จัดให้มีสคูลพาสสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากร โดยมีข้อมูลผลการประเมินไทยเซฟไทยของแต่ละบุคคล